ร้อนร้อนร้อนปังเนยกระเทียมครีมชีส เบคอนอบกรอบไอเวฟบ้างแล้วนะทุกคนนะนี่มองมาเป็นแบบนี้ทุกคนนี่ โอ้โหควันแล้วนะโอ้โห กระเทียมมาอร่อยอยู่แล้วทุกคนเจอข้าวโพดกับชีสไปข้าวโพดมันทำให้เรามีอะไรแบบเคี้ยวสนุกสนุกในปากอีกนะ แล้วมันหอมเนยกระเทียมเขาสำหรับคนรักชีส ร้อนร้อนร้อนอยู่ในปากอะแล้วมันได้เคี้ยวปุ๊บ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  ร้อน ร้อน โอ้โหชีสยืด
ทุกคน ได้มาอีกแล้วครับทุกคนขนมปังเนยกระเทียมอบชีสและผักขมอบชีส ขมอบชีส ทุกคน อื้อหือ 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 มา อื้อหือทุกคน